ครับ วิธีตั้งสายพาน timing นะครับใส่สายพาน timing ไว้ข้างล่างเนี่ยแล้วมันจะมีตัวตั้งรุ่นนี้จะตั้งที่นี่นะครับที่ ปั๊มน้ำ นะครับตั้งที่ปั๊มน้ำเนี่ย
ครับ Chevrolet Optra
คลายหกเหลี่ยมนะฮะคลายหกเหลี่ยมพวกนี้ออกหกเหลี่ยมแล้วมันจะปรับได้เนี่ยปรับได้อย่างนี้เลย โอเคนะเดี๋ยวปรับให้ดู
ครับเป็น Chevrolet Optra นะครับ ฝั่งซ้ายมือถ้าเกิด มุดลงไปใต้ท้องนะครับ ขึ้นหอยขึ้นมาจะเห็นปั๊มน้ำนะครับ มันจะมีหกเหลี่ยมอยู่ 3 ตัวนะครับ คลายน็อตหกเหลี่ยมออกแล้วมันจะมีประแจให้ขันตรงนี้นะครับ ประแจตัวใหญ่ขันบิดองศามันจะเปลี่ยนไปก็สายพานก็ตึงขึ้นนะครับ การตั้ง สายพานให้มันตึงเวลาเปลี่ยนสายพาน timing นะครับ เดี๋ยวผมดูเอารูปมาให้ดูนะครับแป๊บนึงครับ ครับ อันนี้ Chevrolet Optra นะตัว ล่าง
Timing Mark Chevrolet Aveo นะครับ
นะครับ ตัวล่างนะครับ อันนี้
ตัวนี้นะครับ
มันจะมี mark ลงมาชี้ลงมานะครับ
โอเคเอาลง
และตัวบนนะครับ
ร้อย mark นะครับ
ตัวบนจะ mark ตรงนี้นะครับให้มันตรงกัน
เนี่ย mark ตรงกัน
นะครับ ก็ใช้ได้แล้วครับ ไม่มีอะไรตัวนี้
แล้วก็ลูกสูบเนี่ยถ้าเกิดเราวัดนะสูบหนึ่งจะขึ้นมาสูงสุดเราใช้เอาหัวเทียนออกก็ได้นะจิ้มดู เนี่ยลูกสูบขึ้นสูงสุด นะครับอันนี้ก็ต่ำสุดมันจะขึ้น1 4 3กับ2กับ2ลงสุด
ครับ มันขึ้น1กับ4 3กับ2นะครับนะเราเช็คอย่างนี้ก็ได้ครับ double check นะครับ
Chevrolet
อันนี้ Optra
Aveo
Optra Optra บอกผิดใช่ไหม Optra Optra ตัวนี้ Optra
ออปต้า
ครับ โอเคนะครับเพื่อนๆนะครับ ให้ทำตามนี้นะครับ
นะครับ timing
นี่นะครับ ถ้าเป็นแผนผังมันนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ mark ตรงนี้ให้ตรงกันนะครับ camshaft นี่ให้ตรงกัน ส่วนไอ้ตัวล่างเนี่ยข้อเหวี่ยงก็มันจะมี mark ชี้ลงมาข้างล่าง แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้เป็นของ Aveo นะครับ Chevrolet Aveo ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย mark ตรงนี้ตรงนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ข้างล่างเนี่ยครับ ตัวปั๊มน้ำเนี่ยเขาเป็นทำให้ที่ตั้งสายพาน มันจะบิดมันจะเยื้องศูนย์และสายพานก็ตึงขึ้น บิดก็ตึงขึ้นก็ใช้ได้ครับ พอตั้ง mark นี่ตรงปุ๊บ แล้วก็บิด ตรงปั๊มน้ำเนี่ยนะครับ ของค่ายนี้เขาทำแบบนี้นะครับ ก็จะใช้ได้